ตอนนั้นที่ป้าปีนอ่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะวันนี้ เราเข้าป่ากันนะคะ
วันนี้นะคะเราจะมาเก็บ
หาของป่าค่ะวันนี้
ผักหวานค่ะ ไปเก็บกันเลยค่ะ ค่ะพ่อเรากำลังพ่อเรากำลังขึ้นไปเก็บผักหวานนะคะ
ต้องพึ่งบันไดด้วยนะคะ
เราจะมาเก็บผักหวานอยู่ในป่ากันนะ
แบบนี้ค่ะ
เนี่ยโอ้ใช้บันไดปีน
ต้องใช้บันไดนะคะต้นมันสูงเกิน
ที่นี่มีบันไดครับครับ อันสีเขียว
เห็นแล้วนะคะ
แล้วเราก็จะ
ไม่อยากขึ้นเลย
กินของสูงค่ะวันนี้
นี่นะคะ เราอยากขึ้นไปเล่นนะถ้าตก ไปต่อค่ะ
ไปต่อไม่รอแล้วจ้ะ
ไปต่อเดิมขอเพิ่มเติมคือมีน้องโผ
เราอยู่ในป่านะ แล้วเราก็ ไปเก็บผักหวานนะ โอเคโอเค ไม่เสียวเลยครับ
ถ้าขึ้นไปวันนี้ค่ะมันจะรู้สึกว่า
เรากำลัง
สบายสบาย ชิวๆสบายสบายค่ะ
จะสบายเกินไปได้ไหมสนุกเลย
ไม่ต้องตาม
น้ำปัก
ต่อยัง เดินตามมาเออ บากค่ะ การคือ น้ำทิ่มค่ะ
ไปค่ะเดินหน้าต่อไปค่ะอย่าหยุดนะคะ
พ่อเราก็เรามาเก็บผักหวานเช่นเดิม มันชันมากเลยนะคะ ก็แบบเดินลงไปช่วงนั้นคือไหลลง ตกเขาได้นะ
แล้วก็อยากไปคนเดียวเลยนะ ไปช่วงเปิดเปลี่ยนเรื่องไปไปเดี๋ยวไป
ลืมที่จะ
เราที่นี่ก็
กลัวตกมากเลย นี่นะคะน้องค่ะ
ต้อง ต้องตบตาก้อนที่จะไป
เจอต้นแล้วนะคะเนี่ย เจอต้นผักหวานแล้วจ้ะ ต้นใหญ่มากนะคะ ไม่สามารถจะปีนเอาได้ดูแล้ว
สู้ๆค่ะ ไม่ใช่บอกคนดูนะคะบอกเองนี่แหละค่ะสู้ๆ
มันเป็นจุดจุดกัน
เหมือนเอาลิงมาปล่อยปลาเลยนะคะเนี่ย
มันเป็นแถววังแถววังมันเป็นแถววังแถววัง กึกกึกกักกักมันเป็น
มีอยู่นี่มา
เลื่อนมากเลยค่ะ กักกัก
มาก
เป็นเรื่องกึกกัก
อันของเขาถ่ายรูปมากคือ บากจนเต็มต้นก็ยังบอกไฟ
อืม
หมากหวาน
ออกไป ฟาดจากมันบ่
ไม่ค่อยมียอดเลยนะคะผักหวาน
น้องเราดื้อ
เจอแต่ต้น
เกิดรอย
ไม่มียอดเลย
ไปไป
สงสัยวันนี้จะฟาว ถือซะว่ามาเที่ยว
นี่คือของหนูดิ
<laughs> พาลิงมาเที่ยวในป่า ค่ะสวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เรามีเมนูนี้นะคะนี่ ราดหน้า ผักหวานป่าจ้า นี่นะคะพ่อครัวเรากำลังลงมือ เตรียมเส้นอยู่นะคะผัดเส้นอยู่ มีใครเคยทานหรือยังคะนี่ มีผู้ใดเคยกินเนี่ยเนาะพี่น้อง ราดหน้าผักหวานป่า เครื่องเน้นๆเลย น่าทานไหมคะ อันนี้ใส่แป้งมันนะคะ ใส่แป้งมันเข้าไปเพื่อที่จะทำให้น้ำซุป เหนียวข้นนิดนึงนะคะดูน่ารับประทานขึ้นมานิดนึง ใส่แป้งมันเข้าไปแล้ว รอสักพักนะคะต้มต่ออีกสักพัก ผักหวานนี่เก็บมาสดๆเลยนะคะเพิ่งไปเก็บมาวันนี้เองค่ะ เดี๋ยวเรามารอชิมกันนะคะ มารอดูหน้าตากันว่าจะ อร่อยแค่ไหนเดี๋ยวมาติดตามชมกันต่อนะคะโอเค เสร็จแล้วนะคะนี่หน้าตา
น่าทานมากเลย
หน้าตาราดหน้าผักหวานป่านะคะนี่ที่เราไปเก็บมาวันนี้
โอ้ผักหวานก็เยอะมากเลยค่ะน่ากินอ่ะ
โอเค ไหนลองชิมให้ดูหน่อยค่ะ รสชาติเป็นไงบ้างคะคุณโอ
ก็คือ มันก็เหมือนราดหน้าค่ะแต่มันจะออกไปทาง มันจะออกไปทางแบบผักหวานคือผักหวานมันจะหอมอร่อยมากเลยค่ะหอมผักหวาน
อืม ค่ะ สรุปแล้วอร่อยนะคะ
อร่อยมากเลยค่ะ
รสชาติแปลกใหม่ไปอีกแบบหนึ่ง
ราดหน้า ผักหวานแปลกใหม่ค่ะอร่อยด้วย
อืม เราเปลี่ยนจากผักที่เราเคยทานนะคะ
กลายเป็นผักหวานนะคะ
โดยใช้ผักหวานที่เราเก็บมาได้แทนค่ะ
ลองทำดูนะคะอร่อยนะคะ
ค่ะ คุณผู้ชมลองทำทานดูนะคะ ว่าจะถูกใจหรือเปล่า
อืม
ลองไปทำทานดูกันได้นะคะ เดี๋ยวปรุงรสเพิ่มได้เลยนะคะ ใครชอบรสชาติแบบไหนปรุงเพิ่มได้เลย
สำหรับหนูนะคะหนูก็จะเติมพริกไปหน่อยนึงนะคะ
เดิม โอเค งั้นขออนุญาตทานข้าวก่อนนะคะทุกคน
ขอตัวไปทานราดหน้าผักหวานอร่อยๆก่อนนะคะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ติด
โอ้พูดดีๆพูดพร้อมกันหนึ่งสองสามบ๊ายบา
บาย
ยสวัสดีค่ะ
ค่ะ ถ้าอยากเจอกันใหม่ดูได้นะครับ
อย่าลืมกดติด
ตามกด subscribe
ตามกดไล ค์กดแชร์
กด subscribe
กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะคะบ๊ายบายสวัสดีค่ะเฮ้ยที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งให้ด้วยนะคะลาไปแล้วค่ะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ
เฮ้ย ครับ
เจอกันใหม่คลิปหน้าจ้า
เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ
หมดพอดีเลยโค้กขวดเนี้ย